สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเอ้ยอ้ายน้องนุ่งลุงป้าอาหมดสุขูสุขคนครับผม เถ่าแต่แก้วแต่อังนุ่ม3ทิดชาแนลแม็กแล้วครับ ครับมื้อนี้กับมาผมมาพ่อครับ3ทิดอยู่นี่ครับอยู่ เครื่องสูบน้ำนี่ครับมาสูบน้ำใส่บักแตงใส่ข้าวโพดให้ยายครับโอ้ฮ้อนพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ฝายนี่แหละครับ ฝายน้ำล้นนี่ละฝายปูนนี่ครับ อันนี้เป็นก้นฝายนะครับนี่เป็นนาฝายพี่น้องนี่น้ำก็ บกกระแหงลงแล้ว มันสิกลุ่มแรงบ่ครับนี่คันบ่กลุ่มก็สิได้ สูบได้กว้างลงมาจากข้างเทิงพุ่นแล้วครับ นี่ครับ เครื่องก็ติดแล้วครับติดยากยาก น้ำมันหน่อยเนาะครับต้องใส่น้ำล่อครับมันเป็นเครื่องสมัยเก่าเครื่องรุ่นเก่าอยู่พี่น้อง ตะโดนรุ่นแรกเลยครับที่เพิ่นเอาเกษตรเพิ่นเอามาลงให้เนาะครับ ครับ ขึ้นแล้วครับน้ำขึ้นแล้ว ครับเพิ่งระดับน้ำดูพี่น้อง ดูนะลงไปลึกบ่ นี่ครับ สูบไปละบูนก็สูบไปน้ำบุละ น้ำ พอน้ำหยังบุละครับบูนก็ไปฮอดหน้า3ทิดบุละ ติดเรียบร้อยแล้วครับน้ำขึ้นเรียบร้อยแล้ว ครับเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่16เนาะครับ16 มีนาคมพ.ศ. 2567พี่น้องมื้อนี้วันดีครับวันดี มื้อนี้วันหวยออกครับ ได้ตัวใดมีตัวใดเนาะพี่น้องคอมเมนต์มาบอกในเด้อผู้ใดมีตัวดีครับ ให้โชคให้หมานเมื่อสุขูสุขคนเด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นป้าย แต่เพิ่น มาเฮ็ด โครงการบ่แล้วครับ ตัวหนังสือก็ อ่านบ่เห็นแล้วครับมองบ่เห็นแล้วลืมหายมาแล้ว โครงการชลประทาน มหาดไทยอย่างบุครับ กรมโยธาธิการกระทรวงมหาดไทยนะครับฝายน้ำล้นครับฝายน้ำล้น ของคสลครับ ครับวันนี้3 ทิศก็หยุดงานพี่น้องออกเวียนออกการออกงานมากก็เลยว่าที่สูบ น้ำใส่ของให้ยายนางนี่แหละ ก็ฮ้อนแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8 โมงกว่าแล้วครับแดดจัดครับวันนี้ฮ้อนมา 2-3 มื้อแล้วครับ 3-4 มื้อแล้ว ครับพุ่นละเพิ่นว่าฝนสิมาวันที่18 19พุ่นละครับมันสิแม่นบ่ ไปเดี๋ยวจะไปพ้อกันอยู่พุ่นครับอยู่สวนอยู่ไฮอยู่หน้าโคก3 ทิศพุ่นเนาะครับเนาะ ไปครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง เส้นทางน้ำไหลไปน้ำท่อนี่เนาะครับ ว่างท่อไปตะโดนแล้วล่ะพี่น้องตั้งแต่สมัยเพิ่นเฮ็ดเกษตรแรกๆพุ่นละ นี่ครับมันคุณแม่ประหยัดเฮา เกิดทุกต้นครับ งามของเรางามของเราเราก็เสียหญ้าเสียหยังเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ กบว่านปุ๋ยกบเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ ข้าวโพดแม่ป้าก็ ใกล้สิได้เก็บแล้วพี่น้องสิก้อนโครงการอยู่ดอก เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะครับ น้ำมันสิไหลมาน้ำท่อนี่แหละครับท่อมันสิอยู่น้ำคู่นี่แหละ อันนี้ก็เป็น สวนข้าวโพด ของคุณพ่อสุริยะครับ นี่ครับของแม่ไข่เฮานี่ละต้องสูบน้ำใส่แล้วละ หญ้าก็เต็มอยู่บนเอาไว้ให้งัวครับ สูบก็สูบมาเครื่องเดียวกันนี่แหละครับแต่ของเพื่อนมันสิอยู่ต้นน้ำเนาะ ของสามทิศมันสิอยู่ปลายน้ำแน่พูน โอ้น้ำไหลออกนี่คือไหลออกแห้งแต่บัดนี้ อัดบ่อยู่ครับ พูดอะ ไหลออกแห้งเลยพี่น้อง อันนี้มันสิเป็น ปากท่อเนาะครับเพิ่นบ่ทันได้เอาว่าวมาใส่ก็สิลงไปนี่แหละครับไปของ ข้าวโพดของคุณพ่อสุริยะเฮานี่แหละ นี่ของยายย่อมหมดแล้วครับข้าวโพดเราหมดแล้ว นี่แต่ทั่วดินละบัดนี้ นี่ครับน้ำไหลมาแล้ว ไหลออกปากท่อปากท่ออยู่พุ่นแล้วครับอยู่มุมพุ่น ไหลมาน้ำหล่องน้ำคลองแล้วครับ กติซาแน่พี่น้องเพราะว่ามันก็อยู่ปลาย น้ำคือว่าเนาะครับเราก็ หญ้าหกน้ำ นี่ครับ ดึงไถพรวนดินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาน้ำมาใส่ เดี๋ยวเสียไปใส่บักแตงก่อนอันนี้ปิดไฟก่อนครับ นี่ครับบ่ได้ตัดบ่ได้ทำความสะอาดร่องเนาะครับ แต่สิไล่ซาแน่จังน้อย นี่เดี๋ยวมาใส่บักแตงพี่ก่อน ก็สิออกมานี่ครับ ใส่บักแตงแล้วก็ สิเพิ่นซักข้างตอนนี้มันซักข้างมาท่านเขาครับดินมันแกนอยู่เดี๋ยวสูบน้ำใส่จังน้อย ก็สิให้เพิ่นซักข้างเราซักข้างเราก็สิ ดึงไถ ใส่ฝุ่นดึงไถพรวนดินใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยคือกันล่ะครับกับข้าวโพด ส่วนทางนี้แล้วครับนี่ข้าวโพดก็งามอยู่ครับพี่น้อง สึกน้ำ แน่จังน้อยก็สิไข่แน่แล้วล่ะเพราะว่าเอาฝุ่นเอาหยังใส่เรียบร้อยแล้วครับ แตงพอแล้วครับแตง พอแล้วเต็มแล้วเหลือข้าวโพดครับเหลือฟังนี่ครับบัดนี้ นี่ครับปล่อยลงมาแล้ว ร้านกับมากน้ำโอ้ยมาเหรียญน้ำแห่งแดดสิบ่ไข่ซะบ่ เข้าร่มไปครับไปเข้าร่มไปเข้าร่มไป นู่นนู่นนู่นไป นี่ครับ เหลือซ้ำนี่แหละอันนี้ก็ปล่อยเขาแล้ว โอ้ฮ้อนแดดพี่น้อง นะครับเดือดไล่ไปเรื่อยๆอยู่ครับ นี่ปล่อยตรงนี้ครับ ไล่ไปเรื่อยๆอยู่ เอาขอเบิ่งน้ำก่อนครับ เอาพี่น้อง ดับเครื่องแล้ว พอแล้วครับ พอแล้วเต็มหมดแล้วครับนี่ ปิดเครื่องตะโดนแล้วล่ะครับพี่น้องแต่ว่ากับข้าไปอัน ขึ้นนั่นเอาบักพร้าวให้เพื่อนอยู่ บักพร้าวเพื่อนอยากกินบักพร้าวอ่อนครับ มองอันที่อัน ย่างไปปิดเครื่องเนาะครับก็เลย เอาบักพร้าวให้เพื่อนอยู่ โอ้ยแดดอีหลีครับพี่น้อง แดดแห้งแดดแห้งมื้อนี้ เห็นว่าฝนที่มา18 19แม่นบ่ พอแล้วบ่เอาใส่หลายครับ ซี่หอมใหญ่ไอ้ซี่เล่าใหญ่ก็เกิดดีดีดอก นี่ครับ พอแล้วพอแล้ว ฮ้อนแดดแล้ว หิวข้าวแล้วครับ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องฮ้อนแดดแล้วครับ3ทิดก็หิวข้าวน้ำเดี๋ยวสิเข้าไปหากินข้าวกินน้ำก่อนครับ ไปครับพี่น้องเข้าบ้านกินข้าวบัดนี้แดดออกสวยแห้งแล้วครับ เอาครับท้ายนี้3ทิดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮามาสู่ผู้สู่คนแล้วครับที่เขามารับชมคลิปของ3ทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้า3ทิดสิพาพี่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้3ทิดก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ